สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดของเกม Ragnarok V Return กัน หากใครสนใจก็ติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะ ลำดับแรกก็จะเป็นการสร้างตัวละครของผู้เล่นนะครับการสร้างตัวละครของผู้เล่นนั้น ก็จะสามารถสร้างฟรีได้2สล็อตด้วยกันส่วนสล็อต3สล็อต4นั้น มันจะถูกล็อกอยู่ การปลดล็อกนั้นก็ง่ายๆเพียงแค่ผู้เล่นทุกคน จะต้องใช้ ruby ในการปลดล็อกโดย สล็อตที่3เนี่ยจะใช้งาน500 ruby ในการปลดล็อกส่วนสล็อตที่4จะต้องใช้ 1,000 ruby ในการปลดล็อกนั่นเองรวมแล้วสล็อต3สล็อต4ถ้าจะปลดล็อกก็ใช้งาน 1,500 ruby ด้วยกัน ทีนี้เราไปเริ่มสร้างตัวละครกันเลยดีกว่านะเราก็กด เลือกไปที่สล็อตที่ว่างอยู่นะกดเข้าไป เราก็เข้ามาที่หน้าต่าง Create Character ละนะมันก็จะมีให้เลือกเพศชายเพศหญิงนะเราก็สามารถเลือกได้นะอยากเล่นตัวละครชายหรือหญิง แล้วก็จะมีให้เลือกในส่วนของหมวกนะสไตล์หมวกว่าจะเลือกหมวกแบบไหนตอนเริ่มต้นนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนเฟสนะแล้วก็ส่วนสีตานะ เฟสนะก็จะมีมากมายให้เราเลือกนะรูปร่างหน้าตานะ เราก็เลือกได้เลยนะ และทีนี้ก็มาส่วนสีตา ตรงนี้ด้านล่าง ก็จะมีสี อะไรสีฟ้าสีน้ำตาลสีเหลืองสีม่วงนะ สีแดงเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้นะ หลังจากส่วน face และ eye แล้วก็จะมาดูส่วน hairstyle นะก็คือทรงผมแล้วก็สีผมนั่นเอง มันก็จะมีให้เราเลือกตามนี้นะ เราก็ดูได้เลย ก็จะมีทั้งหมด6ทรงผมนะ อันนี้ก็จะเป็น สีผมนะ มีสีให้เลือกต่างๆสีเขียวสีชมพูสีแดงสีส้ม เมื่อเรา พอใจแล้วนะเราก็กด สร้างตัวละคร พิมพ์ชื่อตัวละครลงไปนะ เมื่อ ระบุชื่อตัวละครแล้วก็กด create ไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการสร้างตัวละคร เดี๋ยวเรามาดูทรงผมของ เพศหญิงกันบ้างนะอันนี้เราดูเพศชายไปในส่วนของเพศหญิง ก็เริ่ม headgear style ก่อนนะ headgear style ก็มันเหมือนกับเพศชายเลยนะ ในส่วนของ Face and Eye รูปร่างหน้าตาของผู้หญิงนะ ก็จะคล้ายๆกันนะกับ ของตัวละครเพศชาย สีคอนแทคเลนส์สีตานะก็มันเหมือนกัน และในส่วนทรงผมทรงผมของตัวละครเพศหญิง ก็จะมีประมาณนี้นะสีผมก็จะเหมือนกับเพศชายเลยนะ อันนี้เราก็มาแนะนำในการสร้างตัวละครกันนะเพื่อ ให้เพื่อนๆได้รู้ไว้ว่าการสร้างตัวละครของเกมนี้เป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมรับฟังและกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ